พี่แทนมาแล้วใครที่รอเรื่องราวเรื่องเล่าของพี่แทน เตรียมตัวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพี่แทนอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วครับพี่แทนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของเพื่อนคุณพ่อพี่แทน ถูกไหมฮะ
เพื่อนคุณพ่อเขามาเล่าคุณพ่อฟัง
อ่าอ่า
คนนี้คนที่ซื้อลานทองคำเนี่ยจำได้ไหมที่ผมเล่าไม่รู้เล่าคุณพ่อแต่ที่ที่ซื้อลานของทองคำมาก่อนแล้วก็ มีภรรยาเขาอะภรรยาของอาจารย์คนนี้โดนโดนหลอก
เรื่องนี้
คือคือเจ้าของเขามาตาม
ไม่น่าจะเล่ากับผม
ไม่ใช่เจ้าของจริงใช่คนคนรับใช้ของเจ้าของเขามาตามเป็นคนโบราณเลยแขนไม่มี
ฮะ อุ้ย
ข้างซ้ายคนหนึ่งข้างขวาคนแล้วคนกลางหัวไม่มี
ฮะพี่แทน
เขาก็กลัวเขามาเขาเข้าแต่เขาเข้าไปเอาไม่ได้เพราะว่าเอ่ออาจารย์เนี่ยเขาเก็บลานทองคำไว้ในห้องพระ
ขออนุญาต
เขามาอยู่ในแค่หน้าประตูเขาเห็นเดินขึ้นไปเขาเห็นเท้าไงฮะตอนแรกเขาเห็นเท้าเขาก็วิ่งตามขึ้นไปอะไรเงี้ยพอไปเขาก็พังงะเลยพอแขนไม่มีแล้วก็ไปแต่งเป็นเป็นชุดคนโบราณแล้วก็บอกว่า มึงเอาของเจ้านายกูมาเอามาคืนเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย พอดีอาจารย์มาเขาก็เล่าให้ฟังอาจารย์กลับมาตอนกลางคืนเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย เออไปซื้ออะไรมาเจ้าของเขามาตามนะอะไรเงี้ย อาจารย์เขาก็เลย อดรนทนไม่ไหวเนี่ยไปถามพระเสร็จแล้วพระเขาบอกว่าคุณไม่ใช่เจ้าของอ่ะคุณถือครองไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ยอมเจ้าของก็เป็นเจ้านายผู้หญิงสมัยอยุธยาแตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาขายให้พ่อผมอันเนี้ยที่ว่ามีทั้งหมดสิบสอง สิบสองแผ่นแต่ว่าคุณพ่อผมได้มาเจ็ดถึงสิบสอง
ขอ
หนึ่งถึงหกไม่รู้ไปไหนใช่พ่ออาจารย์คนนี้ก็ซื้อมาเจ็ด
ขออนุญาตครับพี่แทน ลานทองคำนี่ก็คือเอ่อถ้าเป็นธรรมดาก็คือใบลานอย่างนั้นหรือเปล่าพี่
เจ็ดถึงสิบสอง ใช่ใช่แต่อันนี้มันเป็นแผ่นทองคำแล้วก็เป็นภาษาสวด
เป็นอัก
แล้วคนที่เก็บเอามาขายเป็นชาวบ้านไม่รู้นึกว่าทองเหลืองเขาเก็บได้ที่ไม่เอ่ยชื่อนะที่วัดที่แถวอยุธยาวัดชื่อคำเดียว
อ๋อ ฮะ
ใช่ แล้วเสร็จแล้วเขาเอามาขายให้กับคน คนเขาเรียกอะไรคนขุดกูอะขุดพระ
อ๋อครับครับ
คนขุดพระเขาเอามาขายต่อให้ให้เขาเรียกอะไรให้กับ เอ่อ
ร้านของเก่าอะไรเงี้ย
คนที่เล่นของเก่าใช่
ฮะ
คนขายของเก่าเนี่ยอาจารย์คนนี้เขาไปซื้อมาแล้วเขาไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อ่า
เขามาอยู่วันแรกเขาก็โดนเลย ภรรยาก็โดนลูกสาวก็โดนช็อกไปทั้งบ้าน
อ๋อปะ
เขาก็เลยอยู่ไม่ได้ก็ต้องต้องปล่อยออก ปล่อยออกเขาก็เลยมาปล่อยกับพ่อพ่อก็เลยเก็บเอาไว้ใช่
แล้วตอนนี้ก็
ก็เก็บเอาไว้ในห้องพักก็ไม่มีอะไรนะในห้องที่เตียงเตียงไม้โบราณนั่นแหละ
ตอนนี้ก็อยู่
เขาก็เก็บไว้ในนั้นกันหมดใช่แล้วก็ตอนหลังก็พอคุณพ่อผมเสียเนี่ยคุณแม่ก็เลยเอาไปฝากฝากธนาคาร
อยู่ อ๋อเขายังอยู่ในความครอบครองของครอบครัวพี่แทนอยู่เนาะ
ใช่ใช่คุณแม่ก็ไม่ขายออกอยู่แล้วเพราะคุณพ่อเขาสั่งเสียไว้เลยว่าของทุกชิ้นของแกสองร้อยห้าสิบสามห้าสิบสามชิ้นห้ามขายออกไป ในกรณีใดๆใช่เพราะมันขึ้นทะเบียนไว้หมดนะครับ
อืม เนี่ย แล้วพี่แทนพี่แทนก็บอกละเอียดซะขนาดเนี้ยว่าสองร้อยห้าสิบสามชิ้นก็จะไปเหลือเหรอฮะผมก็จดแล้วเนี่ย
ครับ อย่าตีเป็นหวยอีกเลยป้าออสก็เนาะแหมพอแม่นก็สองสามงวดก็เนาะอืม
ไม่
เดี๋ยวถ้างวดหน้าไม่แม่นนะเดี๋ยวเหอะ
ไม่ทันแล้วพี่แทนผมจดไว้แล้ว <laughs> แล้ว
โอ้ ไม่ก็เคยบอกกับป้าออสไปสองหนแล้วไม่ใช่แล้วสองมันมีสองร้อยห้าสิบสามชิ้นมีพระพุทธรูปมีอะไรด้วยก็ขึ้นทะเบียนไว้ฮะไอ้ที่ขึ้นทะเบียนนะไม่ที่ไม่ขึ้นทะเบียนที่เป็นแหวนเป็นอะไรนี้คุณแม่ก็อยู่ที่คุณแม่
ฮะ
ใช่
ฮะ อ่ะ
ที่ขึ้นทะเบียนไว้อันนี้เป็นอาจารย์คนเดียวกันที่สอนโบราณคดีแล้วเป็นคนคนเดียวที่ตามเรื่องที่ที่ฝรั่งตัดเศียรพระ
อ่าฮะจำได้เรื่องนี้จำได้
ที่ที่อ่าใช่คือคืออาจารย์คนนี้คนเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องของแกเลย
ครับ
คือแกแกเชื่อเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วไงโดยปกติแกสอนอยู่กรมศิลป์แกก็เชื่อวันนั้นรู้สึกจะเป็นวันเขาเรียกวันเขาเรียกวันเด็กอ่ะเขาเรียกวันเด็กแห่งชาติอะไรก็จะมีเด็กออกไปเที่ยวอะไรเยอะแยะแต่วันนั้นเนี่ยแกนัดกับลูกศิษย์แกทัศนศึกษา
ครับ ครับ
นอกสถานที่แกก็พาไปวัดนู้นวัดนี้วัดโคกพญาวัดแรงวัดอะไรแกก็แบบอธิบายให้ลูกศิษย์เนี่ยก็เรียกทัศนศึกษา
ครับ
ก็ได้ใช้รถรถตู้เก่าโฟกสมัยก่อนจะเป็นอ๋อเห็นโฟกเมื่อก่อนใช่ไหมที่เป็นรถตู้อ่ะ
ครับ
แกก็ขับแก๊ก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 แกไปแกก็เอาลูกศิษย์แกไปห้าหกคนเจ็ดคนอะไรเงี้ย
ฮะ
ใครอยากไปก็แบบเออแชร์น้ำมันกันแกก็พาไปอยุธยาอะไรแกกลับจากอยุธยาเนี่ยมันก็เป็นช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่เนาะ
ฮะ
แกเวลายังเหลือ แกก็ไม่กินอะไรอ่ะ ละข้าวกินอะไรแถวประตูน้ำแกก็นึกขึ้นได้เออใกล้ใกล้ใกล้พิพิธภัณฑ์เอกชนที่หนึ่ง
ฮะ
ใช่ไหมแกก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะพาไปพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยมีแต่ของเก่าทั้งนั้นเลยมีแต่อู้เชียงทรงเชียงแสนแกก็เล่านะก็เป็นอาจารย์
ครับ
ป้าอ้อยก็ต้องรู้อยู่โบราณคดีแกแกเก่งเงี้ยแกเป็นด็อกเตอร์ก็เป็นศาสตราจารย์ลูกศิษย์ไอ้ที่คลั่งไคล้ในโบราณคดีก็ไปกับแกไปเสร็จแกก็พาไปตีตรงตีตั๋วเข้าไปแกก็เอารถไปจอดจอดในนั้นความที่แกคุ้นเคยกับ ผู้จัดการน่ะ
ครับ
คนที่ขาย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 อะไรขายตั๋วขายอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่วันนั้นพอแกเข้าไปแปลกถึงว่าเด็กแต่งชุดไทยแกก็นึกว่าเออวันเด็กเนาะ
ฮะ
แต่งชุดไทยมาต้อนรับอะไรเงี้ยรัดหัวจุกดอกมะลิมายกมือไหว้กันเป็นแถวเลยแกก็หวัดดีลูกหวัดดีลูกรวบ
ฮะ
รูปหัวลูบหัวเข้าไปแกก็พาไปดู ที่นั้นที่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
บ้านเชียง อะไรอะ อะไรอะกำลงกำไลโบราณสำริดอะไรต่ออะไรนะอะไรเงี้ย
ฮะ
ใช่ไหมพี่มายะปุระอะไรต่ออะไรยันแบบศิลปะเขมรสระแก้วอะไรแกก็ว่ากันไปพอเสร็จแล้วปุ๊บ แกก็มาสะดุดตรงที่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนกับ ที่เนี่ยเจ้าของตำหนักเดิมอ่ะ
ฮะ
แกไม่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเพราะคราวที่แรกก็แหมคนผู้รู้เยอะเซาะแซะเซาะแซะกันจังไอ้ผมว่าไม่ได้เลอะเลือนเล่าผมพูดให้เขวไปอย่างนั้นแหละจะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
ฮะ ฮะ
คนก็บอกว่าเออพี่แทนจำคาดเคลื่อนไม่ได้คาดเคลื่อนหรอกมันเป็นป้าผม
ฮะ
ใช่ไหมผมก็เลยแบบพยายามเลี่ยงเพราะว่าเพราะว่าลุงเขยอ่ะเขาเขาเนาะเขาเป็นเจ้านายก็เราก็ไม่อยากจะมีอะไรกับเขามาก
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ย ศาลาการประเรียนเนี้ยลุงเขยเขาไปก็ไปซื้อมาจากอยุธยาวัดวัดหนึ่งซึ่งโทรมมากหลวงพ่อบอก แกต้องการบูรณะโบสถ์บูรณะศาลาการประเรียนเขาก็มอบเงินให้ชุดใหญ่เลยชุดหนึ่งโดยการที่ซื้อเอาศาลาการประเรียนอันเนี้ยตั้งแต่สมัยอยุธยาต้นๆเนี่ยเอามา
ฮะ
ซึ่งลายข้างในมันเลอะหมดแล้วบอกว่าลายรดน้ำอะไรที่แปะทอง
ครับ
แกสามารถไปขุดเอาโอ้โหโบราณคดีช่างสิบสามหมู่มาซ่อมจนเหมือน
เออ
เหมือนแบบสวยเหมือนสมัยอยุธยาเลยอ่ะทุกวันนี้คือสวยมากแบบอ๋อต้องเข้าไปดูอ่ะ
ฮะ ฮะ
ไม่รู้ยังจะเปิดที่ดูป่ะข้างในอ่ะ คือแบบวิจิตร
ฮะ
ไม่ไม่มีสวยเท่านั้นน่ะคือแบบอ๋อต้องต้องเข้าไปดูอะลายรดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บแกก็มาตรงตรงตรงนั้นน่ะแกแกสะดุดแต่นี้ลืมเล่าย้อนให้ป้าออสฟังไปว่าตอนแกไปอยุธยาเนี่ย เอ่อสินค้าหรือชื่อของอยุธยาป้าออสต้องรู้ว่าอะไร
โรตี
ใช่โรตีสายไหมภรรยาแกชอบมากบ้านแกอยู่ท่าพระ
ฮะ
ภรรยาบอกว่าเนี่ยถ้าไปอยุธยาอย่าลืมซื้อโรตีสายไหมมานะซื้อมาเยอะๆเลย
ฮะ
ลูกชายก็ชอบ แกก็ชอบแล้วแกก็ซื้อไอ้ขนมหวานน่ะไอ้พวกอะไรอะทองหยอดทองหยิบอะไรที่เป็นขนมไทยอะเนาะ
ฮะ อา
แถวแถวไอ้รอบๆเขาก็มีขายแกก็ซื้อเอามาแกก็เอาไว้ในรถ
มี ฮะ
นึกออกใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วแกขากลับแกเหนื่อยแกก็ให้ลูกศิษย์คนโปรดแกชื่อไอ้จพรเทพขับไอ้เทพเนี่ยขับที่แกเล่าให้ฟังนะ
ฮะ
ขับแกก็นั่งคู่มากับเบาะหน้าและไอ้เบาะหลังก็เป็นลูกศิษย์ผู้หญิงลูกศิษย์ผู้ชายอีกห้าหกคนนั่งมา
ครับ
พอนั่งมาเวลาเวลามาเที่ยวเนี่ยก็ตีตั๋วเข้าไปเรียบร้อยแกก็บอกล็อกรถนะล็อกเสร็จแกเอารถเข้าไปจอดข้างในรถแกคันไม่ใหญ่ไปจอดข้างในเสร็จไอ้ขนมอ่ะมันก็อยู่ข้างหน้า
ฮะ
แล้วก็ลูกศิษย์อ่ะก็เอาไปไว้ข้างหลังตอนลงอ่ะก็ล็อกรถอะไรเรียบร้อยก็ดูนู่นดูนี่ ดูของบ้านเชียงอะไรเรียบร้อยแล้วไอเด็กหัวจุกก็วิ่งมาเจียวจ้าวอยู่แถวนั้นนะวิ่งไปวิ่งมาแต่ไม่ได้วิ่งข้างนอกนะบอสมันวิ่งอยู่ในเรือนเหมือนเรือนรับรองที่เป็นเรือนเรือนเรือน เรือนเป็นของโบราณอ่ะบอสนึกออกปะ มันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่งั้นนะกวนป่วนพันแข้งพันขาเงี้ย
อยู่ใน ในเรือนที่จัดแสดงอะเหรอพี่แทน
อะไรนะ
วิ่งอยู่ในเรือนที่จัดแสดงเหรอพี่แทน
ใช่
โอ้
เรือนที่เป็นที่เป็นเรือนเป็นของโบราณน่ะ
อาๆนึกออก
ตอนนึกออกใช่ไหมจะไม่ได้มาวิ่งกลางแจ้ง ที่ที่ตรงกลางที่เป็นสนามหญ้าไม่ใช่นะ
ครับ
มันจะวิ่งอยู่งั้นแต่ไม่วิ่งออกมาข้างนอกมันหัวเราะอย่างงู้นอย่างนี้ลุงยังไม่กลับอีกหรอจะหกโมงแล้วเดี๋ยวมืดนะมันแล้วมันก็วิ่งกันต่ออย่างนี้อยู่อย่างเงี้ย
อา
ยังไม่กลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้วจะทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อา
อะไรเงี้ยมันก็วิ่งไปวิ่งมาพอแป๊บหนึ่งจนใกล้จะมืดแต่ปอสเขาก็แบบเสร็จเรียบร้อยเขาก็เรียกลูกศิษย์เข้ามาพอเสร็จแล้วก็สรุปนู่นสรุปนี่เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวทำรายงานนะอะไรเงี้ยวันจงวันจันทร์แกแกลงมาเสร็จแกลงมาแกก็ก็ลงมา
อา
พอหันไปที่รถแกตกใจปะออส
ฮะ
ตอนนั้นแสงแดดไม่มีแล้ว ปรากฏมันมีเด็กสามคนนี้เด็กหัวจุกมันเข้าไปอยู่ในรถ
อ้าว รถล็อก
ใช่ มันเข้าไปหัวเราะกันใหญ่แล้วก็ทุบกระจกแลบลิ้นปิ้นตาอยู่ในรถอะป้าออส
อืม
เขาก็ตกใจหาไม่ได้ลูกศิษย์บอกพรพรเทพแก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 ไหนก็บอกแกล็อกรถแล้วไอ้เด็กคนนั้นมันเข้าไปทำอะไรในนั้นอะเห็นรู้ซักไปเดี๋ยวได้เรื่องเลยมันหยิบเอาฝอยทองขนมสายไหมชูขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแกะออกมากินกระจายเลยป้าออส
อ๋อฮะ
เละเทะหมดเลยโอ้โหอาจารย์โกรธมากกลับไปเมียเฉ่งแน่
ฮะ
ซื้อมาดิบดีมาถึงนี่กระจายแล้วมันก็หัวเราะกันใหญ่เลยนะ
ฮะ
เขาก็ด่าลูกศิษย์ก็เลยบอกไหนบอกล็อกรถดูนี่เนี่ยหมดเลยนะขนมขนมอะไรเนี่ยไม่รู้มันลื้ออะไรอีกไปไปไปดูซิแล้วเด็กมันก็มุบหัวลงไปบอกว่านึกออกไหมอีตรงกระจกมันขึ้นมามาโชว์ให้ดูอย่างเงี้ยแล้วมันก็
อ่ะ ฮะ
หลบฟุบลงไปอย่างเงี้ยปรากฏไอ้เจ้าพรเทพก็วิ่งไปที่รถ ไปขยับไปเขย่าเอ้าประตูก็ล็อกพอไขเข้าไปปุ๊บไม่มีเด็กสักคนหนึ่งป่ะออส
โอ้ตายแล้วคาตาเลยพี่
ใช่ตอนนั้นแดดไม่มีแล้วเพราะมันหกโมงมันเป็นช่วงต้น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  ไอ้อะไรอะต้นต้นปีใหม่อะเนาะมันก็ยังยังเขาเรียกว่ายังมืดเริ่มมืดค่อนข้างเร็วอยู่
ฮะอ่า
แล้วก็ไอ้ไอ้ตัวอาคารมันก็บังแสงมันก็ไม่มีมันก็สลัวสลัวอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรโพเพอะ พอเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ช็อกตกใจ
ฮะ
อาจารย์ไม่มีเด็ก เอ้าแกก็เห็นพร้อมกับฉันเนี่ยหกคนก็ถามเขาบอกใช่ใช่เด็กเขาไปรื้อรถอาจารย์หมดเลยไอ้พวกเพื่อนก็แบบช่วยเสริมอะไรเงี้ย
โอ้ อืม
ก็ดูเนี่ยผม มันก็โบกไม้โบกมือไม่มีอาจารย์ไม่มีมาดูกันสิเดินไปดูไม่มีแต่ของกระจายหมดเลย
โอ้โห
คือของกินของอะไรแบบแบบรื้อแบบแบบไม่ได้รื้อเป็นระเบียบเปล่านิดหน่อยคือคือกระชากเอามากินกระชากถุงแบบฉีกถุงอ่ะ
ครับ
เออพูดหยาบๆเหมือนสุนัขมันมันดึงดึงถาดอย่างนั้นอ่ะ
เออๆ ครับ
มันมันเหมือนกับเออมันกินของเงี้ยเละเทะหมดเลยเขาก็โกรธมากเลย บอกเดี๋ยวจะเข้าไปบอกผู้ใหญ่ต้องเป็นต้องเป็นเด็กพวกพนักงานในนี้แหละเอาออกมาต้อนรับพอก้าวชึบที่สองเก้าเนี่ยเสียงหัวเราะมาแล้วเด็กเยี่ยวเลยฮ่า
โอ๊ย
อย่างเงี้ย
โอ๊ย
ป้าออสนึกนึกออกไหม
นึก
แล้วอยู่ที่ไหนป้าออสทายสิ
อยู่ในรถเหรอพี่
บนหลังคาไอ้เรือนลายรถน้ำนั่น
โอ๊ย โอ๊ย
หกคนเลยกระโดดโลดเต้นกันใหญ่
อืม
ลุงโกรธหนูเหรอไม่รู้หรอกของชอบเนี่ยมีแต่คนเอามาให้หนูทุกวันแหละน้ำน้ำแดงด้วย
โอ๊ย
ทำไมลุงลุงรู้ใจหนูจังเลยว่าหนูชอบอย่างเงี้ยก็หนูเลยก็ขอกินหน่อยไม่ได้เหรอลุงอะทำเป็นโกรธหน้าดำหน้าแดง
โอ
ลุง้อะรีบกลับเหอะมืดแล้วอะลุงไม่กลัวผีหลอกเหรอมันถามมันถามอาจารย์
หาย หายโกรธเลยสิพี่แดน
ไม่ยังยังยังไม่รู้
อ๋อเหรอ
ยังไม่รู้นึกว่าไอ้เด็กพวกนี้มันซนมันก็ปีนขึ้นไปอยู่บนบนเฉลียงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันไม่อย่างนั้นสิพอมันหัวเราะเสร็จมันก็เอาใบตองเอาอะไรที่มันถือไปด้วยนะขนมมันก็ขว้างลงมาอย่างเงี้ยขว้างแล้วหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักพอสักประเดี๋ยวหนึ่งทีนี้แหละทั้งหมดหัวตั้ง
ฮะ
มันไต่แบบตุ๊กแกอ่ะป้าออสคือคานเนี่ยเหมือนคานอยู่กับพื้นแต่มันคานขึ้นผนังเข้าไปข้างบนบนหลังคากระเบื้อง
โอ๊ย อ
ขึ้นไปทั้งหกคนเจ็ดคนเนี่ยนะมันขึ้นไป
ืม โอ
แล้วมันก็หันมาหัวเราะทีนี้ป้าออสหน้ามันไม่เป็นเด็กแล้ว
้ อ้าว
ป้าออสรู้ไหมหน้าเป็นอะไรหน้ามันเป็นคนเป็นคนเก้าสิบเลยคนแก่แต่ตัวมันเป็นเด็กแล้วมีหัวจุก
โอ้ อ้าวเหรอ
ใช่ ลูกตาไม่มีด้วย
เดี๋ยวพี่แทน
แล้วหัวเราะกันคิกคักคิกคักคิกคัก โอ้โหเท่านั้นแหละ ไอ้เจ้าพรเทศทั้งอาจารย์ขึ้นรถเหงื่อแตกการขับรถออกให้ไม่ทันไอ้คนเปิดประตูเนี่ยมันก็คงงงนะทำไมรีบร้อนอะไรกันอย่างเงี้ย
ฮะ
เออโอ้โหเหงื่อการแตกเขาก็เลยมาเล่าให้พ่อผมฟังแล้วบอกโอ้โห อีพิพิธภัณฑ์นี้ตำหนักนี้โคตรดุเลยอะไรเงี้ย นี่บอกนี่ผมไม่เห็นตั้งแต่กลางวันเลยนะเออคุณชายเขาก็พูดกับคุณพ่อผมอย่างนี้นะ
ครับครับ
บอกแน่ใจเหรอว่าเห็นบอกไปถามไอ้พรเทพไปถามเด็กทั้งหกคนเห็นกันสิบสองลูกตามึงจะว่านี่เรื่องโกหกได้ยังไงมันคานไปกับตุ๊กแกนะมันคานไอ้ผนังไม้ขึ้นไปปะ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 คานกันไปตั้งหกคนน่ะเจ็ดคนน่ะแล้วมันขึ้นไปเต้นอยู่อยู่บนหลังคากระเบื้องแล้วหน้ามันกลายเป็นคนแก่แล้ว
โอ้ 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 คือ นอกจากตัวอาจารย์ เด็ก ๆ ก็อะไร ใครก็เห็นหมดทุกคนถูกไหมพี่แทน
เขาเห็นนะสิมันเด็กไปไปไปศึกษาไปทัศนศึกษาโบราณคดีไงแกสอนโบราณคดีเสริม
อ ฮะ
แล้วขนมกันเลอะหมดเลยแล้วมันถ้าเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องกินแล้วขนมแกทำไมเละเทะอย่างนั้นน่ะ
เออ
แกก็รุ่งขึ้นเนี่ยแกมาเล่าให้พ่อผมฟังเลยผมนี่แทบจับไข้กลับมาผมไม่สบายเลยนะคุณชาย
ฮะ
คุณชายดุจริงไหมที่นี่พ่อผมก็เล่าเสริมบอกว่าไม่มีคนขโมยคนไหนเข้าไปแล้วเอาของออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียวที่ผมเคยบอกบอกป้าออสได้เรื่องแสงกระสือ
ครับ
ที่นี่จำไว้เลยไม่ต้องหารปภ
อ๋อ
แรงมากดุมากจะบอกให้ คือมันมันมีของอย่างที่บอกอะแม้กำไรโบราณก็ตัดมาทั้งมืออันนั้นคือคนที่ตัดไอ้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 นั่นก็คือสุปีชาก็ตาย
อืม ฮะ
ผมยังไงผมก็ไม่ลืมชื่อเขาเพราะเขาเป็นคนโกหกแล้วไปเอาไปขายแล้วเอ่อทนายคุณป้าผมเนี่ยเขาเป็นคนไปซื้อเอามา
อา
ก็เอามาทั้งมือ ป้าอ้อยก็เข้าไปดูได้ก็ยังอยู่มือมือกับอะไรโบราณนี่ก็ยังอยู่ทุกวันนี้นะปัจจุบันเดี๋ยวจะพูดกับผมพูดโกหกคุณเข้าไปดู กำไรสำริดยังอยู่ในมืออายุเป็นพันปีแล้วมีกระดูกติดมาเลยขุดมาทั้งกระดูกทั้งดินนั่นน่ะ
อืม
เอาป้าออสเข้าไปดูสิบัญเชียงอะไรมีครบ
โอ้
คือเป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่าว่าที่นี่เก่าสุด แล้วก็เรือนละไอไอไอศาลาลายรดน้ำนี่ก็ก็นั่นอ่ะก็คืออันเนี้ยคือคือเด็กทีนี้พอถามไปถามมาตะลุงอ่ะตะลุงตะ ตะลุงชื่อลุงอะไรว่าลุงชุมด้วยอะไรที่เขาเป็นคนทำความสะอาดสมัยโบราณแกเสียไปแล้วนะตอนเนี้ย
ครับ
แกก็เลยเล่าสมัยนั้นนะพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยเรื่องเกิดขึ้นสองพันห้าร้อยสิบแปดก็เล่าให้ให้ให้อาจารย์นี่ฟังบอกว่าด็อกเตอร์นี่ฟังบอกว่าอาจารย์รู้ไหมเด็กพวกนั้นน่ะคือเด็กที่ตายเมื่อเก้าสิบปีก่อนเพราะอยู่ตอนนี้คือเขาแก่แล้ว
อา ครับ
แล้วแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์ก็ถามเขาตายเพราะอะไรเขาตายทีเดียวหมดเลยอ๋อตอนนั้นน่ะอีวาระบาดกรุงเทพ คือตรงตรงเนี้ยมาก่อนมันเป็นแปลงผักคนน่ะเขาปลูกผักปลูกผักมันเป็นสวนอากาศดีเจ้านายเขามาซื้อไว้ตากอากาศ
ครับ
แต่ลูกชาวบ้านแถวเนี้ยเป็นอหิวาท้องเดินแล้วมันตายมันก็คือเขาเหมือนกับเขาตั้งศาลเลี้ยงสมัยที่เจ้านายองค์นั้นเขายังอยู่เขาตั้งศาลเลี้ยงเอาไว้
ครับ ครับ
แล้วเขาเขาอ่าเขาเขาเส้นด้วยฝอยทองทองหยอดเป็นเป็นน้ำหวาน
อ๋อ
ป้าออสนึกไหมเด็กพวกนี้มันถึงชอบ
อ๋อครับ
ทีนี้อาจารย์ดันไปซื้อของหวานมาแล้วดันเอาเข้าไปในที่เขานึกออกป่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเดินชมวิวกันเขาเห็นเขาเลยไปรื้อกิน
อ๋อ
นึกออกหรือยังตะลุงนี่เขาเล่าบอกไม่แปลกโดนกันทุกคน
เหรอ คือเป็น
เพราะฉะนั้นที่นี่เวลาเปิดมาตอนเช้าอ่ะเด็กที่ทำงานอยู่เขาจะรู้เขาจะซื้อฝอยทองหน่อยนึงทองหยิบหน่อยนึงแล้วก็ใส่ถาดเล็กๆแล้วก็ไปไว้ตรงข้างในอ่ะข้างในที่ไอ้ไอ้ไอ้ใกล้ๆที่ขายบัตรน่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
เออโต๊ะไม่สักแล้วก็เอาน้ำแดงอ่ะถวาย
อ๋อ
เออถ้าไม่มีน้ำแดงก็เฮลบูบอยอะไรอย่างเงี้ย
คือ
ถวายเด็กพวกนี้เขาชอบกินของพวกนี้แต่ที่อยู่ป่านี้เขาเกือบร้อยปีแล้วก็อยู่มา คือเขาเสียมันสมัยอหิวาระบาดนะปอนึกออกไหม
ครับ
แล้วคือเด็กแถวนั้นนะที่เป็นวัยเจ็ดขวบแปดขวบมันมันตายเพราะว่า
คือ
ท้องร่องแถวนั้นนะทุ่งพญาไทเมื่อก่อนมันเป็นทุ่งนาแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นเขาปลูกผักกาดขาวคะน้าอะไรเงี้ยปอนึกออกไหมแปลงผักเหมือนเหมือนรังสิตสมัยโบราณน่ะนึกออกใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ครับ ครับ
เอออย่างบางมดเงี้ยเมื่อก่อนก็ปลูกส้มอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไงมันเจริญแล้วก็เลยเด็กพวกนี้เขาตายตั้งแต่สมัยนั้น
อ๋อ
สมัยก่อนสงครามโลกที่สองเพราะฉะนั้นวิญญาณเขายังอยู่เพราะเขาถูกเลี้ยงด้วยไอ้เนี่ยเขาก็ยังปกปักรักษาที่นี่อยู่
ครับ ๆ
ผมถึงบอกว่าตอนที่เรื่องแสงกระสืออะที่ถูกตีถูกอะไรแล้วแย่งถึงหยุมหัวกันน่ะก็คือเจ้าที่ที่นี่แหละ
ครับ
แล้วแล้วป้าแกคงมาหาว่าแวบๆจากนั้นก็เลยเหมือนพึงจับตัวไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เข้ามา
อ๋อ ครับ
ไม่ไม่ไม่ให้เข้ามาอยู่ในเขตนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะถึงบอกว่าเจ้าที่ที่นี่แรงป่ะออส
ครับ ครับ
กล้าพูดได้ว่าแรงและปกปักรักษาที่นี่ดีมากเรื่องนี้ผมก็เลยจำได้ที่พ่อมาเล่าให้ฟังบอกเฮ้ยอาจารย์ลุงแกโดนแล้วว่ะ
ครับ
พี่ชายผมพี่เทมก็ถามบอกโดนอะไรแต่นี่เอาเด็กไปทัศนศึกษาโดนแล้วเด็กหัวจุกเจ็ดคนหกคนหลอก
อา
เจ็ดแปดตัวหลอกเขาแล้วเจอรื้อขนมกิน
ครับ อา
ผมก็เล่าให้ฟังมาเล่าให้ฟังบอกว่าที่เนี่ยแรงมากป้าออส
ผมต้องหาโอกาส
ก็ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่คุณพ่อเล่า
หาโอกาสไปดูสักครั้งแล้วล่ะ
คุณคุณออสต้องเข้าไปฮะ
เร็ว ๆนี้ ครับ อยากดู
ลองลองลองเข้าไปดูฮะเป็นมูลนิธิด้วยเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นมูลนิธิ
ครับ
แล้วก็เอ่อทายาทก็ก็ก็คนสุดท้ายก็อย่างที่บอกอ่ะ
ครับ
คุณชายเขาก็ดูแลอยู่ใช่เราเข้าไปดูนะฮะบอกว่าจะได้เห็นเห็นอะไรเยอะแยะเลย
ครับ ครับ ครับพี่แทน
ยังไม่เคยเข้าไปใช่ไหม
ยังครับ
เข้าไปนิดนึงนะ
ครับ ได้พี่
ครับ
โอ้ สนุก โอ๊ย ผมตื่นเต้น ตอนแรกผมนึกว่าเป็นวิญญาณที่ติดมาจากเรือน ที่ไปซื้อมา มาไว้ที่นี่ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นวิญญาณ
เป็นเด็กวิญญาณที่ตายมาเก้าสิบกว่าปีสมัยอหิวาระบาดกรุงเทพแล้ว
ติดที่
แล้วตายอ่ะ
ใช่ไหมพี่ พี่แทน วิญญาณที่ติดที่
ตาย
อ๋อ เออ
แล้วเขาก็อยู่ที่นั่นเพราะเป็นลูกชาวบ้านแถวนั้นแหละแถวนั้นเป็นเป็นแปลงปลูกผักนะสมัยก่อนแปลงปลูกผักยาวไปถึงมักกะสันนะ
ครับ ก็เหมือนเป็นชื่อวังนั่นแหละ
ใช่
ใช่ไหมพี่แทน
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ลุงเขยเขามาซื้อทำบ้านตากอากาศก็เลยยังเหลือไม่ไม่ไม่ถูกยึดเป็นของราชการสมัยเฮียปอแก
อา
เออก็อันใหญ่อันใหญ่วังบางขุนพรหมโดนยึดไงฮะ
อา ครับ
อันนั้นคือของคุณกระหม่อมพ่อก็โดนยึดเลย
ครับ แต่ว่า
ก็เลย
ครับ
ครับ
ก็คือ แล้วเขาเป็นวิญญาณติดที่ แล้วก็ปรากฏว่าเจ้าของที่ก็ดูแลเขาดี๊ดี เขาก็เลยอยู่ที่นี่
ไม่เกิดจากเหตุจริงๆไม่ใช่เจ้าของดูแลแล้วเหตุจากเกิดเหตุจากเกิดแม่บ้านสมัยนู้นน่ะสมัยสมัยสมัยเจ้านายเขายังอยู่นะสมัยลุงเขยเขายังอยู่อ่ะเขาชอบเลี้ยงของพวกนี้เอาของไปให้อะไรไปให้มาเข้าฝันเนี่ยฮะไว้หิวอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แกก็เห็นเป็นเด็กเนาะก็เอาขนมนมเนยไปให้ปรากฏว่าเด็กบอกอุ้ยข้าวไม่อยากกินแล้วเนี่ยขนมอร่อยจังเลยป้าทำมาบ่อยๆแต่นี่พอมันให้มาตั้งแต่สมัยเมื่อแปดเก้าสิบปีอ่ะ
เออ ยุคนู้นครับ
คนก็ทุกวันนี้ก็จำได้ว่าต้องเป็นฝอยทองทองหยอด
ครับ ครับ
แล้วพอดีอาจารย์ก็ได้ไปซื้อสายไหม
เออ
ฝอยทองโอ้โห ตรงสเปคพอดีอาจารย์ก็โดนไปตามระเบียบ
เออ ครับ
อาจารย์บอกโอ้โห กลับมาผมแทบเป็นไข้
เออ โอ้โฮ แบบพี่เจอแบบนั้นครับ
ว่าอย่างเงี้ยเห็นกับตา
โอ้
ลูกทรงลูกศิษย์สยองขวัญเลยแล้วก็ยังมีเดี๋ยวมีอีกเรื่องอาจารย์คนนี้แหละที่ข่าวไปอยุธยาเนี่ยไปเอา ไปเอารู้สึก ลูกศิษย์ไปเอาก้อนอิฐทีแรกมันหนุนหนุนล้อรถไม่ให้ไม่ให้เลื่อนพอตอนขับออกดันเอาโยนมาในรถด้วย
เก็บขึ้นมาด้วย
โยนท้ายรถมา
ครับ
เดี๋ยวจะเกิดอะไรแล้วก็ไอ้คนนี้แหละไปเอาฟันคนที่นั่นมาไอ้นี่เขาเซียนเซียนไฮโล
ได้ เอามา โอ้ ตายแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ก็เดี๋ยวคราวต่อไปผมจะเล่าให้ฟังกันแล้วกัน
ได้ ได้ครับพี่แทน กราบขอบพระคุณพี่แทนครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ